มุนให้มันแบบนี้ แล้วเราก็จัดเข้าอย่างนี้ ช้าๆอย่างนี้นะ ไม่ต้องรีบนอนนะ แล้วเราก็จะตัดหมุนให้มันเป็นยังไงอย่างนี้นะ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ แล้วผมดัดให้มันอยู่ในแบบนี้ มันแค่นี้ เนี่ย อย่างเงี้ย เสร็จแล้ว หมดรถ แล้วก็
เปลี่ยนโหมดดิ เปลี่ยนโหมดเป็นอะไร
เป็นหุ่นยนต์ตั้งขึ้นง่ายมากเลยครับ แล้วเราก็จะเอาแขนข้างนี้กับแขนข้างนี้ออก แล้วก็หักงอลงมา เอาแขนจัดให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ทำการเอาขาตรงนี้ออกก่อน แบบนี้จัดให้มันแบบนี้ แล้วเราก็ชึบ
ดูแต่คลิปรถแปลงร่างอยากได้รถเลยบ่
เข้ามา
รถแปลงร่างเลยบ่
แล้วก็ นี่ตรงนี้ ตรงนี้
รถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์
นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็ดัดให้มันเป็นแบบนี้ ให้มันเข้ากันอย่างนี้ แล้วก็ตัดแบบให้มันแบบนี้ เสร็จแล้วหุ่นยนต์
โอ้โห นี่เสร็จแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โห เท่มาก รถยนต์ รถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์เหรอ
ใช่
ไหนเอามาดูชัดๆสิ ตั้งข้างบน โอเค โอ้โห อย่างเท่
เดี๋ยวก่อนนะ จัดให้มันดีๆก่อน อ่ะเดี๋ยวก่อน
มันยืนได้ไหมล่ะ
มันจึงได้แต่ นะแม่แม่อันต้องดัดอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันจะมีที่กั้นหลงแมว
โอเค โอ้โห โอเค ว้าย
แล้วก็แปลงร่างเป็น